เออ น้องครับ ขอขอทำคอนเทนต์ได้ไหม เห็นเต่า เห็นเต่าสวยๆอ่ะ ขอได้ไหมครับเต่าอ่ะ เห็นเต่าสวยขอได้ไหมเต่า สวน
ลาบบ่
ฮะ
ลาบดิ
เอาไปลาบได้ไหมครับ ปั่นจักรยานมาเป็นร้อยกว่าโลเลย ปั่นจักรยานมาเป็นร้อยกว่าโลเห็นสถานที่ดีก็เลยจะมาขอคอนเทนต์หน่อย
มาคนเดียวบ่
มาคนเดียวครับผม มาคนเดียวก็เสียวได้ครับ
ปลาเกิดไหมปลาเกิด
ป้าเกิดเขาลืมลืมน้องลืมนุ่งแล้วครับ อืม
หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว
หวานเจี๊ยบ <laughs> เดี๋ยวขอคอนเทนต์หน่อยครับ นี่พี่น้อง อ่าโรงงานน้องเขาแหละ มาขอคอนเทนต์น้องเอ้ยมาขอไอ้สวนเขาถ่ายเพราะว่าหนึ่ง เขามีหลากหลายเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือ เขามีเต่าใหญ่ครับผมดูสิหลับละ หลับปุ้ยเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เข้าไปดูใกล้ๆครับ กำลังหลับครับ อืมหลับแล้ว ได้กินอาหารหลับแล้ว นี่ครับ สวัสดีครับอีป่ายซื่อจ่าวันนี้ก็ อ่า มาชมสวน เสียหนุ่ยเขาครับผม สวนเศรษฐกิจพอเพียงในในไต้หวันเหมือนกันครับผม ก็แต่จะใหญ่กว่าสวนผมหน่อยนึง ก็แวะมาปั่นจักรยานมาก็ไกลพอสมควรแหละไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ดูกะเพราพี่น้องอืมนี่ที่สำคัญเลยนี่ผมผมได้ไปปลูกแล้วดูสิครับ ดกมาก ตอนนี้ก็ที่ที่หอก็กำลังออกลูกครับ กำลังเป็นขนาดนี้เลยอีกหน่อยก็กินไม่ทันเหมือนกันครับผม ดูสิครับโอ้โห ดู จะดกอะไรขนาดนั้นพี่น้องเบิ้ง แดงใจวาย เนี่ยพริกอยู่ในไต้หวันถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับเราปล่อยให้โตเลยต้นเขาโตเลยปล่อยให้โตเลยยังไงก็ได้กินตลอดทั้งปีครับผมถึงลูกเขาจะเล็กนะ ถึงลูกเขาจะเล็กแต่ แต่ก็ได้กินทั้งปีครับผมอืมได้กินตลอดถ้ามันสูงหน่อยนึงเราก็ตัดออกครับผมอืมตัดออก คือไม่ต้องไปซื้อแล้วครับอืมได้กินตลอดจ้ะ ดูสิเสียหน่วยครับ ปลูกไว้โอ้โหครับ อืมดูสิกินพริกไม่หวาดไม่ไหวถึงว่าเอาไปให้ผมทีหนึ่งทีหนึ่งเยอะเลย เพราะว่าที่นี่อ่ะซื้อพริกอ่ะมันแพงครับผม อืมมันแพงครับ ปลูกปลูกไปกินแล้วดินก็ดีด้วย อืม แมงลงแมงลัก มีเต็มไปหมด ถั่วเอาออกไปแล้วอันอันนี้ปลูกอะไรไม่รู้เนี่ยทำทำใหม่แล้วปลูกอะไรไม่รู้นู่นน่ะหัวละพงหัวละพาครับผม อืม นี่ก็มะละกอ กำลังได้ที่แล้วออกดอกแล้ว ต้นเตี้ยด้วยอีกสักหน่อยก็ได้ตำแล้วแต่ของผมหักโค่นไปแล้วครับผม หักโค่นไปแล้ว มันสูงครับมะละกอที่บ้านมันสูงแล้วก็เอ่อ ที่ทำงานมันสูงแล้วก็มันดก แล้วทีนี้ลมแรงมาก็โค่นเลยครับผม อืมบรรยากาศดีครับ ดูบรรยากาศข้าวข้าวนี่ไม่ใช่ข้าวเอ่อข้าวเกี่ยวไปแล้วนะทุกคน บอกไว้ก่อนครับข้าวเกี่ยวไปแล้วนี่ลูกข้าวนะครับเนี่ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาก็จะไถทำอย่างอื่นต่อครับ อันนี้เขาเกี่ยวไปแล้วนะครับทุกคนเกี่ยวไปแล้วยังสวยงามอยู่เลยครับผม นี่ โอเคจ้ะทุกคน วันนี้ก็พามาดูสวนหนุ่ยครับสวนเสียหนุ่ยเขา อืม แล้วก็จะไปดูอีกทำเลหนึ่ง ตรงไหนที่เป็นสวนเป็นอะไรที่น่าดูน่าชมปลูกของกินอ่ะผม ชอบแวะครับผม โอเคจ้ะทุกคน บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวขอตัวไปทำคอนเทนต์ที่อื่นต่อจ้าสู้ๆนะครับทุกคนบ๊ายบาย